ปี 2020 ประเทศไทยได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในประเทศที่รับมือโควิดดีที่สุดในโลก ปี 2021 ประเทศไทยอยู่อันดับสุดท้ายที่ 120 จาก 120 ประเทศ ในดัชนีฟื้นตัวจากโควิดนิเคอิ COVID-19 Recovery Index เพราะอะไร
มาตรการที่ 2 ก็คือการเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชน100 วันแรกของการทำงานเนี่ยคนอเมริกัน 100 ล้านคนจะต้องได้รับวัคซีน
ว่าอังกฤษเองนะคะทุ่มเงินซื้อวัคซีนนะคะจากหลายเจ้าทีเดียวทั้ง
เวเนซุเอลาสั่งซื้อวัคซีนค่อนข้างยากแล้ว อยากได้วัคซีนอ่ะคุณช่วยส่งวัคซีนมาแล้วมาแลกกับน้ำมันของเราค่ะ
ภายใน 3 เดือนแรกหลังการระบาดของโควิด ผู้นำโลกต่างรู้ดีว่ากุญแจสำคัญที่จะพาประเทศของตนเองรอดจากมหันตภัยนี้คือวัคซีน หลายประเทศต่างทุ่มเทงบประมาณมหาศาล และใช้เส้นสายทุกทางที่มีในการเจรจาให้ได้วัคซีนที่ดีที่สุด และหลากหลายที่สุด ส่วนประเทศไทย เราควบคุมการระบาดระลอกแรกได้ กลายเป็นประเทศที่รับมือโควิดดีอันดับต้นๆของโลก ความสำเร็จนี้แลกมาด้วยการเสียสละของประชาชน เศรษฐกิจเสียหายนับแสนล้าน คนตกงานมากมาย ธุรกิจพังทลายลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน เพราะมาตรการล็อกดาวน์ปิดเมืองแบบเด็ดขาด ลากยาวเกือบ 3 เดือน แต่รัฐบาลกลับเคลมผลงานอย่างภาคภูมิใจและชะล่าใจ คิดว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนจัดซื้อวัคซีน ในขณะที่ชาติมหาอำนาจ วิ่งวุ่นลงทุนจัดซื้อวัคซีน กลุ่มชนชั้นนำในไทย คิดเพียงว่านี่คือโอกาสแสวงหาความนิยมทางการเมือง
วัคซีนที่จะมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนั้นเป็นวัคซีนที่เหมาะสมที่สุดแล้วเข้าถึงง่ายที่สุดไม่มีวันถูกตัดคิวไม่มีวันถูกคนมาแย่งไม่มีวันที่จะไม่ถึงมือของเรา เพราะผลิตอยู่ในบ้านเราครับ
มีการตกลงทำสัญญากับแอสตราเซเนกาจัดซื้อวัคซีนจำนวน 26 ล้านโดส ภายใต้เงื่อนไขว่าให้บริษัทสยามไบโอไซน์ของไทยเป็นผู้ผลิต ส่งวัคซีนให้กับประเทศในภูมิภาคอาเซียนทั้งหมด และรัฐบาลยังอนุมัติงบกลาง 600 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนสยามไบโอไซน์ในการผลิตวัคซีนอีกด้วย รัฐบาลโฆษณาอย่างใหญ่โตว่าเราจะมีวัคซีนเป็นประเทศแรกๆในโลก อุ่นใจได้ว่ามีโรงงานผลิตวัคซีนในบ้านทั้งหมดคือการโกหกคำโต ในเอกสาร Letter of Intent ที่นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามในวันที่ 12 ตุลาคม 2563 ระบุชัดเจนว่าการทำสัญญากับแอสตราเซเนกาอยู่บนเงื่อนไขว่ารัฐบาลจะไม่จำกัดการส่งออกวัคซีน หมายความว่าโรงงานสยามไบโอไซน์ผลิตวัคซีนในไทย แต่ขายให้แอสตราเซเนกาไม่ได้การันตีว่าคนไทยจะได้วัคซีน ทั้งที่ภาษีประชาชน 600 ล้านถูกนำไปสนับสนุนการผลิตวัคซีน แอสตราเซเนกายังยืนยันในจดหมายตอบโต้กับนายอนุทินว่า ในเดือนกันยายน 2563 ตัวแทนรัฐบาลไทยแจ้งว่าต้องการวัคซีนเพียง 3 ล้านโดสต่อเดือน การอ้างว่าพี่น้องคนไทยจะได้รับวัคซีนเต็มแขน มีมากมายไม่พอเก็บก็คือการโกหก
ผมก็ทำมาอย่างนี้ตลอดอ่ะ
ตามแผนของกระทรวงสาธารณสุขในเดือนพฤศจิกายน 2563 รัฐบาลยังตั้งใจให้คนไทยได้รับวัคซีน 35 ล้านคน หรือ 50% ของประชากร ภายในปี 2566 เพราะประมาทไม่คาดคิดว่าจะเจอการระบาดระลอก 2 และ 3 จนกระทั่งในเดือนธันวาคม เมื่อเจอการระบาดระลอก 2 รัฐบาลจึงจำใจสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคเป็นการเร่งด่วน 2 ล้านโดส เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าแอสตราเซเนกาจากสยามไบโอไซน์จะออกมาถึงแขนประชาชนได้ก็ในเดือนมิถุนายน แล้วซิโนแวควัคซีนขัดตาทัพได้กลายมาเป็นวัคซีนหลักท่วมประเทศได้อย่างไร
การที่เรา แทงม้าตัวเดียว หรือการที่เราพึ่งพาโครงสร้างแบบเดียว ในการจัดหาวัคซีนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่
นี่คือผลของการแทงม้าตัวเดียว ม้าที่ชื่อแอสตราเซเนกายังไม่ทันมาถึง โควิดระลอก 3 ก็ซัดสาดเข้ามาสู่ประเทศไทยในเดือนเมษายน พร้อมกับการมาของเชื้อสายกลายพันธุ์ทั้งอัลฟา เบต้า และเดลต้า สายพันธุ์ที่อันตรายที่สุด ไทยมีเพียงซิโนแวคและวัคซีนแอสตราเซเนกาเพียงหยิบมือประมาณ 110,000 โดส ที่ถูกส่งมาแก้ขัด การลงทะเบียนขอรับวัคซีนเกิดปัญหาวุ่นวายทั้งประเทศเพราะวัคซีนมาน้อยเกินไปและช้าจนเกินไป ประชาชนมากมายต้องเจ็บป่วยและล้มตายไประหว่างรอวัคซีน มิถุนายน วัคซีนจากสยามไบโอไซน์ถูกนำไปฉีดให้กับประชาชนได้ทันตามฤกษ์ยามที่รัฐบาลโฆษณาไว้ แต่ผ่านไป 3 เดือน จนถึงสิ้นสิงหาเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสยามไบโอไซน์ไม่ได้ผลิตวัคซีนได้ตามแผนที่ถูกโฆษณาเดือนละนับ 10 ล้านโดส 2 กรกฎาคมนายแพทย์นครเปรมศรีผอ.สถาบันวัคซีนยอมรับว่าต้องสั่งซื้อซิโนแวคมาเพิ่ม เพราะสยามไบโอไซน์ผลิตวัคซีนไม่ได้ตามแผนได้เพียง 15 ล้านโดสต่อเดือน และส่งให้ไทยได้เพียง 5 ล้านโดส จึงเหลือช่องว่างที่ไทยต้องหาวัคซีนมาเติมอีกเดือนละ 5 ล้านโดส และไม่มีตัวเลือกใดๆที่หาซื้อได้ทันที นอกจากซิโนแวควารสารการแพทย์ระดับโลก The Lancet ตีพิมพ์การวิจัยที่จัดทำโดยคณะวิทยาศาสตร์มหิดล คณะแพทย์รามา และกระทรวงสาธารณสุขเอง ระบุว่าซิโนแวคมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อพันธุ์เดลต้าเพียง 48% ไม่ถึงเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกที่กำหนดไว้ที่ 50% แต่ปัจจุบันในวันที่ผู้ติดเชื้อในไทยเกิน 90% ติดเชื้อพันธุ์เดลต้า รัฐบาลไทยยังคงสั่งซื้อซิโนแวควัคซีนที่ไม่ได้ผลในการป้องกันเชื้อเดลต้า ล่าสุด 16 สิงหาคม ก็มีการสั่งซื้อเพิ่ม 12 ล้านโดส รวมเบ็ดเสร็จไทยสั่งซื้อซิโนแวค 31.5 ล้านโดส เพียงเพราะแอสตราเซเนกาม้าตัวที่หวังมาช้าและน้อยเกินไป แล้วม้าเต็งหนึ่งอย่างไฟเซอร์ล่ะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรับมือโควิดกลายพันธุ์ คือวัคซีน mRNA ซึ่งก็คือไฟเซอร์และโมเดอร์นา รัฐบาลไทยเพิ่งเซ็นสัญญาสั่งซื้อไฟเซอร์ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อสายเกินการไปมากแล้ว เดือนกันยายน 2563 มีโทรเลขจากสถานทูตไทยในประเทศแห่งหนึ่ง ระบุว่าบริษัทไฟเซอร์พยายามติดต่อทั้งกรมควบคุมโรค ทั้งสถาบันวัคซีน เรื่องของการจองวัคซีน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2563 แต่กลับไม่มีการตอบสนองใดๆจากรัฐบาลไทย จนกระทั่ง 10 พฤศจิกายน 2563 นายแพทย์นครเปรมศรี ผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติ ยืนยันว่ากำลังเจรจากับไฟเซอร์ แต่ 23 พฤศจิกายน นายอนุทินชาญวีรกูล กลับให้สัมภาษณ์ ปฏิเสธ ไม่สนใจไฟเซอร์ รวมถึงซิโนแวค โดยอ้างว่าราคาแพงเกินไป ไทยมีสัญญากับแอสตราเซเนกาอยู่แล้ว ทั้งที่สุดท้าย ไทยก็สั่งซื้อซิโนแวคกว่า 30 ล้านโดส ซึ่งราคาแพงกว่าไฟเซอร์ แถมยังไม่สามารถป้องกันเชื้อเดลต้าได้ หากไทยตัดสินใจซื้อไฟเซอร์ตั้งแต่พฤศจิกายน 2563 ไฟเซอร์ล็อตแรกจะมาถึงไทยภายใน 4 เดือน นับจากวันเซ็นสัญญา หรืออย่างช้ามีนาคมก่อนการระบาดระลอก 3 ด้วยซ้ำ แต่เหตุการณ์นั้นก็ไม่เกิดขึ้น อาจจะเพราะมีผู้เล็งเห็นแล้วว่า หากซื้อไฟเซอร์ในวันนี้ วัคซีนไฟเซอร์จะมาถึงแขนประชาชน ก่อนหน้าแอสตราเซเนกาจากสยามไบโอไซน์ที่กำหนดเลิกเปิดตัวไว้ในเดือนมิถุนายน หรือชีวิตประชาชนมีความหมายน้อยกว่าโครงการ PR ประชาสัมพันธ์ หรือมีคนพอใจที่เอาความตายของพวกเรามาแลกกับคะแนนนิยมทางการเมือง ในวันนี้คำถามนี้ได้คำตอบแล้ว คำถามที่ว่าแผนการจัดการวัคซีนของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ทำเพื่อประชาชน หรือเพื่อใคร